เนาะสบายดีมื้อนี้จะมา review แอปตัวนี้เนาะที่มีชื่อว่า bitqik กดเข้าไปเนาะแอปตัวนี้เป็นแอปอ่าหากมาเนาะหากมาได้บ่โดนปานใดเป็นแอปการอ่าแอปการสะสมเนาะสะสมเหรียญเนาะดิจิตอลก่อนอื่นเนาะผู้ใดที่ยังบ่ทันสมัครเนาะให้ไปสมัครเสียก่อนเนาะสมัครก่อนแล้วค่อยเข้าซึ่งว่าณขณะนี้ข้อยสมัครแล้วหมดแล้วเนาะแล้วก็จะมีบ่อนเปลี่ยนภาษาให้เนาะจะภาษาจะมีสองภาษาเนาะบ่อนนี้เนาะกดเข้าบ่อนนี้จะมีให้เปลี่ยนภาษาพร้อมเนาะกดเข้าไปจะมีสองภาษาเนาะอังกฤษกับภาษาลาวเนาะถ้าผู้ใดมักตัวใดก็สามารถเลือกได้เนาะในขณะนี้ข้อยขอใช้เป็นภาษาลาวเนาะกดเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือเนาะแล้วก็ป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือใส่เนาะหลังจากป้อนหมายเลขโทรศัพท์ใส่จะมีหมายเลขยืนยันผ่านเข้ามาเนาะแล้วก็เอาหมายเลขนั้นมาป้อนใส่เนาะ Copy หรือว่าพิมพ์ใส่ก็ได้เนาะหลังจากนั้นเนาะเราก็จะเข้ามาสู่มาในระบบ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะมีสกุลเงิน Ethereum เอ็ก อาร์ พี บี ที ซี แล้วก็ Bitcoin Cash บี เอ็น บี เอ ดี เอ Solana เนาะมันก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะซึ่งว่าระบบเขาเจ้ายังบ่ทัน list มาเนาะก็จะมีเพียงแต่เท่านี้ก่อนอื่นเนาะจะไปเบิ่งตัวทำอิฐเนาะก็คือการฝากเนาะการฝากมากดเข้ามาที่นี่เนาะกดเข้ามาบนนี้กดฝากก็คือเราจะฝากสกุลเหรียญต่างๆที่เราต้องการฝากเข้ามาในนี้เนาะบ่ว่าจะเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่าอ่า Bitcoin หรือว่าเหรียญต่างๆที่เรามีอยู่ในกระเป๋า Exchange อื่นเนาะเราสามารถย้ายเข้ามาในนี้ได้เนาะแล้วก็วิธีการถอนก็คือกันเนาะกดเข้ามาบนนี้เนาะเราก็จะเห็นว่าเราอยากถอนเป็นเหรียญใดเนาะเราก็กดเข้าไปตัวอย่างว่าเราอยากถอนเป็นเหรียญ Dogecoin เราก็จะใส่หมายเลขกระเป๋าปลายทางเนาะที่เราจะโอนไปเนาะใส่บนนี้เนาะใส่บนนี้เราก็จะป้อนหมายเลขใส่บนนี้เนาะหลังจากนั้นก็เลือกเครือข่ายเนาะเลือกเครือข่ายปั๊บบัดนี้ก็ใส่จำนวนเนาะที่ต้องการโอนออกเนาะในนี้มันจะมีขั้นต่ำในการถอนแม่นแปดสิบเนาะแปดสิบขึ้นไปเนาะแปดสิบ Dogecoin เนาะขึ้นไปจึงจะได้เนาะแต่ในที่นี้เนาะเราบ่มีเนาะแล้วก็มีการซื้อ การซื้อ การขาย แล้วก็แนะนำเนาะแล้วก็ประวัติ แล้วก็กฎระเบียบ แล้วก็สามารถแชตนำศูนย์ได้อีกพร้อมเนาะฟังก์ชันนี้หากก็อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ ແລ້ວກໍຈະມີຕະຫຼາດເນາະ ຕະຫຼາດກໍຈະມີ ເຮົາຈະມາເບິ່ງທີ່ລາຄາ ຕອນນີ້ລາຄາຂອງຫຼຽນ Solana ຢູ່ທີ່ ໜຶ່ງຮ້ອຍແປດສິບຫົກ U S D T ເນາະ ບ່ອນນີ້ເນາະ ເຮົາສາມາດເຂົ້າມາເບິ່ງແລະກໍທຳການຊື້ຂາຍໄດ້ເນາະ ຖ້າເຮົາຕ້ອງການເນາະ ກໍມີກະເປົາເນາະ ຕອນນີ້ຂ້ອຍມີຢູ່ທີ່ ສິບສາມຈຸດເຈັດສອງສີ່ Dogecoin ເນາະ ກໍຈະຕົກຢູ່ປະມານ ສອງຈຸດສູນໜຶ່ງ U S D T ເນາະ ຫຼື ສອງຈຸດສູນໜຶ່ງ ດອນລານັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ກໍຄືກະເປົາ Exchange ເນາະ ທີ່ເປັນຂອງຄົນລາວເຮົາເນາະ ຕັ້ງຢູ່ໃນ ສປປ ລາວເຮົາ ເຊິ່ງເຮົາສາມາດນຳໃຊ້ໄດ້ ຜູ້ໃດທີ່ມີຄວາມສົນໃຈໃນເລື່ອງຂອງການຊື້ຂາຍທີ່ເປັນເງິນສະກຸນດິຈິຕອນເນາະ ສາມາດຊື້ໄດ້ ແຕ່ວ່າຢ້ຳຄືນວ່າການລົງທຶນມີຄວາມສ່ຽງສະເໝີເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ຈະລົງທຶນແມ່ນສຶກສາໃຫ້ດີກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າມີຄວາມສ່ຽງສະເໝີເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ.